ยาฮูดีใจจังเลย วันนี้เจ้านายพาเหมียวไปเที่ยวด้วย นานๆทีเหมียวจะได้นั่งรถเจ้านายนะเนี่ย เหมียวเกาะให้ดีนะ ฉันกำลังจะพาเธอไปผจญภัยแล้ว เออจริงเหรออุ้ยน่าสนุกจังเลย เอาล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะเหมียว ความหฤหรรษ์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เออนี่มันที่ไหนนะที่นี่มันก็คือรางรถไฟมรณะนะเหมียว เธอพร้อมหรือยังเออเอออย่านะ แย่แล้ว รถไฟมาแล้วอ้าตายแน่อ้าวตายแน่ตายแน่ตายแน่ไม่น่าเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปผจญภัยกัน แล้วก็ไปทำอะไรที่มันสนุกสนานเพลิดเพลินเลยทีเดียว เออเออแล้วเราไปไหนล่ะแล้วนี่ใคร เออ ขอยืมรถแป๊บนะแม่หนู ไม่ได้นะ นี่มันรถเจ้านายเหมียวอาเดเฮ้อหรือว่าจะเป็นพลังงานบางอย่าง โอ้โหเมื่อกี้นี้ใครก็ไม่รู้นะคะ อยู่ดีๆนะก็สลายหายต่อยไปในพริบตาเลยทีเดียว อุ้ยตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเล่นเกมแล้วล่ะเหมียว เตรียมตัวเตรียมใจหรือยัง เออทำไมต้องเตรียมตัวเตรียมใจด้วย อย่าบอกนะว่าจะเอาเหมียวไปให้รถไฟทับนะเหมียวฉันไม่ได้แกล้งเธอนะ รถน่ะมันมีปัญหาจริงๆ เออไม่เชื่อหรอก ดูสิ ดูอย่างรถสีเหลืองคันนั้น <laughs> อยู่ดีๆมันก็ชักกระตุกน่ะ โอเค ตอนนี้ฉันจะพาเธอไปดูวิธีการกระบวนการในการทดสอบความเร็วของรถ เออแล้วนั่นอะไรนะรู้สึกว่าเพื่อนของเราจะลงไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เราจะต้องลงไปแล้วอ้าลงอะไรขนาดนี้เออเออขับเบาๆหน่อยสิเหมียวกลัวอ้าไม่นะเอออันนี้มันใช้ความรุนแรงชัดๆเหมียวบอกตามตรงนะ ยิ่งความรุนแรงมันทวีคูณมากเท่าไหร่เนี่ย คะแนนของเรามันก็จะได้เยอะเท่านั้นน่ะสำหรับเกมนี้อ่ะเออจริงเหรอ ใช่แล้วล่ะเหมียวอย่าคิดมากนะ มันเป็นแค่เกม ในชีวิตจริงไม่มีใครบ้าทำอย่างนี้หรอก เออนั่นสินะ แต่ว่าตอนนี้สภาพรถเราเนี่ยมันวิ่งไม่ได้แล้วล่ะมั้ง ใครบอกกันเหมียว นี่ไงมันยังวิ่งได้อยู่ เราจะต้องทำลายรถให้ได้ทั้งคันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เงิน เอาละเตรียมตัวชนเลยเออเออนี่ขนาดสะกิดแค่นิดเดียวนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด โอ้โหเป็นเกมที่สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะ รถที่พี่ซีเล่นไปเนี่ยเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของรถที่อยู่ใน map นี้เท่านั้น map นี้นะคะเขามีรถให้เราเลือกสรรมากมายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปทำการทดสอบรถคันนี้กัน ไปดูกันเลยนะคะว่าความแข็งแกร่งของรถคันนี้เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน เอ๊ะน่าสนุกเหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาทดสอบเนี่ยอย่าไปนั่งในรถนะเจ้านาย เหมียวกลัวจนขนลุกซู่เลย อุ้ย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 เกือบชนนะคะ นี่นี่นี่คือการทดสอบค่ะ และการทดสอบที่จะทดสอบต่อไปนั้น นั่นก็คือการทิ้งรถลงจากที่สูงนั่นเองค่ะ อุ้ยตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่า รถคันนี้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรเมื่อตกจากที่สูง โอเค ตอนนี้พี่ซีขอตัวไปกดตุ่มก่อนเอออ้านี่มันทะเล โอ้โห ตอนนี้เลยตุ่มนะคะ เลยตุ่มมาไกลมากเลย เราไปกดก่อนแป๊บหนึ่งอึ๊บ เรียบร้อย เข้าไปในซอกนี้ แล้วก็ทำการกดปุ่มมรณะ เออเจ้ารถลาก่อนนะ ขอให้นายโชคดี อ้าอ้านี่มันอะไรกัน อุ้ยเหมียว เราตกมาด้วย โอ้โห พลังทำลายล้างนะคะ รถที่ตกจากที่สูงเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียวเชียว น่าสงสารรถจังเลย ไม่เป็นไรเหมียวมันคือการทดสอบ นี่นี่นี่รถคันนี้นะคะ สุดยอด รถในตำนานนะคะ เราไปลองกันเลยดีกว่าว่า รถโบราณในตำนานคันนี้เนี่ย มันจะโอเคสักขนาดไหน เจ้านายไปกันเลยเอออย่าเอาเหมียวเข้าไปนั่งในรถนะเออน่ากลัวชะมัด แต่ละด่านเนี่ยลุ้นระทึกสุดๆ โอเคเหมียว ฉันจะไม่ลืมเธอไว้ในรถจ้ะ วิตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะต้องไปกดตุ่มก่อนเพื่อให้รถเราเนี่ยขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ อ่า นั่นใครน่ะ เดี๋ยวฉันไปทักก่อนละกัน เอ๊ะใครน่ะ มีเขาด้วย เอาไม่เอาซังมาทำอะไรที่นี่เนี่ย รถเสียหรือไง อ่าเปล่าหรอก เจ้านายจะมาทดสอบรถน่ะว่าแต่ญาติแมวมาทำอะไรน่ะอ๋อฉันมานั่งรถเล่นกับเจ้านายมาน่ะ เอาขึ้นมาสิ เจ้านายมาชวนไปเที่ยวน่ะ ไปด้วยกันนะเปล่า เออไปก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถเล่นกับเจ้านายหมากันนะคะ เออนั่งได้จริงๆเหรอเจ้านาย ก็ลองดูสิ เออหัวเหมียวมันโผล่นะเนี่ยเออเอออะไรกัน เออเหมียวซังนายนั่งอะไรเนี่ยอ๋อแย่แล้ว รถมีปัญหา <laughs> มันนั่งไม่ได้ เจ้านายเหมียวว่าเราไปทดสอบรถกันต่อดีกว่า แสงเลเซอร์อันนี้เนี่ยน่าสนใจสุดๆ โอ้โห ตอนนี้นะคะพี่ซีก็พารถคุณปู่ของเราเนี่ยมาที่ด่านเลเซอร์ค่ะ มาดูกันนะคะว่า ความเก่ากึกของรถคันนี้เนี่ย จะรอดพ้นจากแสงเลเซอร์เหล่านี้ไปได้หรือเปล่า ไหนปุ่มมรณะ ปุ่มมรณะอยู่ไหน เจ้านาย นี่มัน นี่มันจะโหดร้ายกับรถคุณปู่ไปนะ นี่ไงเหมียว รถคุณปู่ก็ผ่านมาได้นี่ไงหุยมีความแข็งแกร่งพอสมควรค่ะ แต่ว่าอันสุดท้ายนี้โอ้โหทีทีเออรถจ๋าไม่น่าเลยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะเนี่ย เออเจ้านายแล้วจะเอาไงต่อล่ะ ฉันว่านะ ฉันมีรถคันหนึ่งที่อยากจะลองมากๆเลยอ่ะ เขาว่ากันว่ารถคันนี้เนี่ยนะ มันมีความแข็งแกร่งสุดๆ นั่นก็คือรถแบทแมนนั่นเองของเหมียวซัง เออรถแบทแมน เออคันนี้น่ะเหรอเออเสียดายนะ ไม่เป็นไรหรอกเหมียว นี่มันคือเกม เออเออแต่ว่าเรานั่งไม่ได้ โอ้โห รถเตี้ยชะมัด อึ๊บ ฮึบหาเบาะแป๊บ โอเค เรียบร้อย ได้เวลาไปทดสอบกันแล้วนะคะว่า รถแบทแมนในตำนานคันนี้ มันจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหน โอ้โห ความไวระดับพระกาฬ อุ้ยอุ้ยใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด่านนะคะที่พี่ซีไม่ได้เอารถคุณผูเข้าไป เออนั่นอะไรนะอุ้ยรถทะลุมิติ <laughs> ทะลุมิติกันได้ด้วย นี่เราต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อให้ลิฟต์เนี่ยมันลงมาก่อน สุดยอดเลยนะเจ้านาย นี่มันระบบไฮเทคในตำนาน เออในตำนานอะไรเหมียว เออไม่รู้เหมือนกัน อ้าวแล้วเธอพูดได้ยังไงเนี่ย เออเหมียวขอโทษ อุ้ยตอนนี้มันก็ขับยากมากอือเรียบร้อยค่ะ เจ้านายกดตุ่มเลยกดตุ่มเลย เรียบร้อยเหมียวฉันกดตุ่มแล้วอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าข้างบนนี้เนี่ยมันมีอะไร แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ธรรมดานะ เอาละเทียบท่าเรียบร้อย แล้วเราก็เข้ามานะคะโอ้โหยอันนี้นะคะเป็นการทดสอบพลังปั่นค่ะ ประหนึ่งว่าเราเอารถมาซักเลยนะคะเนี่ย เอาไงดีล่ะเจ้านาย เน่ไม่เอาซังลงไปเลย เดี๋ยวเจ้านายมากดให้ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีอ่ะอ่ะอ่ะแย่แล้วอุ้ยอุ้ยตายนะตาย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 เออเอออะไรกันเนี่ย เฮ้ยเหมียวเรายังรอดเออเออเหมียวว่าไม่รอดโอ้โหเมื่อกี้นี้นะคะ การเอาตัวรอดทำไม่ได้เลยสักกระติด เออ midori เธอเนี่ยมันอ่อนตลอดกาลนานเธอเลยนะเนี่ย เออหยอยอย่ามาล้อกันสิ ก่อนอื่นเนี่ยนายช่วยขยับรถหน่อยสิ <laughs> ขนาดถอยรถเธอยังถอยไม่เป็นเลยเหรอเนี่ย <laughs> อ่อนชะมัด เออเจ้านายรีบไปกันเถอะ อันนี้นะคะก็เป็นรถอีกคันหนึ่งค่ะที่พี่ซีได้เลือกเล่นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารถสุดน่ารักคันนี้เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหน เอาอันไหนดีละเหมียวอ่าอ่าอันนี้ละกันหุยอันนี้มันดูรุนแรงมากเลยนะเนี่ย แล้วฉันจะแบนไหมเนี่ยอ่าไม่น่าแบนนะ เจ้านายก็ลงจากรถก่อนสิ ก่อนลงจากรถน่ะเอาเหมียวไปด้วยนะ เอ๊ะระวังนะ ระวังอะไรเหมียวเออเหมียวเหมียวรู้สึกอินกับอะไรที่มันอยู่ข้างในมากเลย ไม่เป็นไรหรอกเหมียว รถส้มของเราเนี่ยทำได้อยู่แล้ว เตรียมตัวให้ดีนะ ดูการทดสอบเลย พลังการทดสอบ แบนไม่แบน แบนไม่แบนอ้า แบนในอันแรกเลยอะเจ้านาย เออนี่มันสุดยอดพลังบทขยี้โอ้โหพลังในการบีบนะคะ รุนแรงแล้วก็ร้ายกาจมากๆเลย โอ้ยน้องส้มของเราหลังจากที่โดนบทขยี้ไปนะคะ พี่ซิกก็อยากจะทดสอบพลังการปั่นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ถ้าเกิดว่านำเอารถส้มของเราเนี่ยเข้าไปในเครื่องปั่นอันนี้มันจะเป็นยังไง เออสุดยอดเลยนะเนี่ย น่าสงสารน้องส้ม น้องส้มจ๋าทำใจให้ดีๆนะเออน่าสงสาร เหมียวไม่ต้องกังวลหรอก มันไม่มีอะไรหรอก พี่ฮะ พี่รอตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ อุ้ยตอนนี้นะคะมีคนไปเปิดแล้ว เดี๋ยวพี่ซีขอเลื่อนรถให้ตรงช่องแป๊บนึงค่ะ อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเหมียว อ่าลงจากรถสิเจ้านาย อุ้ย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 อ้ายโดนดูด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 อ่าเกือบตายแล้วไหมล่ะ โอ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้ยดูสิคะพลังบทขยี้อะอันตรายมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถนะคะมีราคาแพงมากเท่าไหร่นะคะ เราเอามาทำลายล้างนะคะ การทำลายล้างเนี่ยค่าพลังของเงินที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีค่ามากกว่ารถที่ราคาถูกนั่นเองค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ เขาก็จะมีรถต้นแบบเนี่ยมาทดสอบอยู่แล้วนั่นเองค่ะ โอ้โหสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะสำหรับแบบนี้ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ มาเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ วันนี้พี่ซีและเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุบุจุบุ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้เลยในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิป ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยอาเหมียวชอบจังเลย ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ เอาเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะ กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกับเหมียวสังเถอะอย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ